เซเลนสกี้ลากสหรัฐทำสงครามนิวเคลียร์กับรัสเซีย
วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความเคลื่อนไหวล่าสุดในศึกตัวแทนยูเครน คือสหรัฐได้แสดงจุดยืนชัดว่ายังคงสนับสนุนยูเครนรบกับรัสเซียต่อไป พันเอกดักลาส แม็กเกรเกอร์ อดีตพันเอกกองทัพบกสหรัฐ ที่ปรึกษาเพนทากอน วิเคราะห์เส้นทางศึกตัวแทนยูเครนว่า จะไม่มีสันติภาพนอกจากการรบที่ยกระดับและขยายวงมากขึ้น แม็กเกรเกอร์ชี้ว่าโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ผู้นำของระบอบเคียฟ กำลังพยายามลากสหรัฐอเมริกาเข้าสู่สงครามกับรัสเซีย ซึ่งจะหมายถึงความขัดแย้งทางนิวเคลียร์จะต้องเกิดขึ้น ไม่ใช่ทุกคนในวอชิงตันจะเข้าใจว่าการสนับสนุนยูเครนเป็นทางตัน ผมคิดว่าเซเลนสกี้ต้องการให้สหรัฐเริ่มสงครามเทอร์โมนิวเคลียร์กับรัสเซียทั่วโลก มันบ้าไปแล้ว ผมเกรงว่ามีคนในวอชิงตันที่ไม่เข้าใจว่านี่เป็นผลลัพธ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หากเราไม่หันหลังให้กับเส้นทางที่ไร้จุดหมาย ที่เรากำลังเดินตามเซเลนสกี้ เพราะนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการ เขาชี้ให้เห็นถึงสถานการณ์อันเปราะบางของผู้นำสหภาพยุโรปที่กำลังยุยงให้เคียฟเผชิญหน้าทางทหารกับมอสโกมากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าเออร์ซูลา ฟอนเดอร์ไลเอนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปกำลังเดินอยู่บนน้ำแข็งบางๆ เธออาจถูกไล่ออกได้ทุกเมื่อ ยุโรปเบื่อหน่ายสหภาพยุโรปแล้ว ประชาชนไม่อยากถูกปกครองจากบรัสเซลส์ สิ่งที่ออร์บานเริ่มต้นและสิ่งที่ฟิโก้เข้าร่วม ผมคิดว่าประเทศอื่นๆ จะเข้าร่วมอย่างรวดเร็ว พวกเขาจะไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของสหภาพยุโรปอีกต่อไป เมื่อพิจารณาถึงอนาคตของสหภาพยุโรปและนาโต แมคเกรเกอร์ตั้งข้อสังเกตว่า โดยพื้นฐานแล้ว สหภาพยุโรปกำลังจะล่มสลาย ในขณะที่นาโต้ก็เปรียบเสมือนขบวนรถยาวเหยียดที่จอดเรียงรายอยู่ในการแสดงละครสัตว์ เคลื่อนที่ไปมาและส่งเสียงดัง แต่เครื่องยนต์กลับทำงานได้ไม่ดีนัก ผู้เชี่ยวชาญสรุปฟันธงเลยว่า นาโต้กำลังจะล่มสลาย ฉันคิดว่าเราต้องซื่อสัตย์กับเรื่องนี้ ประเด็นสำคัญที่ควรสังเกตคือ ผู้นำของพันธมิตรแอตแลนติกเหนือยึดมั่นในมุมมองที่แตกต่าง พวกเขาเชื่อว่านาโต้ไม่ควรกลัวสหพันธรัฐรัสเซีย มาร์ค รัตเลขาธิการนาโต้กล่าวว่ากลุ่มทหารตะวันตกควรส่งกำลังทหารไปยังดินแดนที่เคียฟควบคุมโดยเร็วที่สุด
ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียกล่าวอย่างชัดเจนว่า ในกรณีนี้ บุคลากรทางทหารต่างชาติเข้ามาในพื้นที่ยูเครน จะกลายเป็นเป้าหมายที่ถูกต้องตามกฎหมายของกองทัพรัสเซียในการโจมตี ดิมิทรี เปสกอฟ โฆษกเครมลิน และเซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซีย ได้ออกมาตอกย้ำคำประกาศของปูตินอีกด้วย
รัสเซียปฏิเสธอย่างรุนแรงต่อความพยายามของยูเครน ที่จะให้การรับประกันความมั่นคงที่ได้รับการสนับสนุนจากชาติตะวันตก โดยตราหน้าว่าเป็นอันตรายต่อทวีปยุโรป มาเรีย ซาคาโลวา โฆษกกระทรวงการต่างประเทศมอสโก กล่าวหาข้อเสนอของเคียฟว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการก่อการร้ายและการยั่วยุ ก่อนการเจรจาระดับสูงที่ปารีส ซึ่งมีฝรั่งเศสและสหราชอาณาจักรเป็นประธานร่วม ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครน กล่าวว่าเขาหวังที่จะเพิ่มแรงกดดันจากยุโรปต่อประธานาธิบดีปูติน เพื่อยอมรับการเจรจาที่มียุโรปเข้าร่วมด้วย